ผู้สั่งเด้
ใช่ไง
สวัสดีจ้า
เจ้าได้เอาซ้อมาบ่เนี่ย
สิหญิงพาพี่น้องมายกยอ
บอกว่าเดี๋ยวค่อยจะไปแนวยกไปแนวรถ
โอ
ลำห้วยหลวงหน่อยของเฮาเด้อจ้า
้ย สามรอบแล้ว
เบิ่งเซียนเตเด้อจ้า
บ่มีมังใจแล้ว
มื้อนี้ฝนตกแห้งจ้าว้ายแม่เจ้าโว้ยตัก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  สุดยอด
คุณเดียถุงดังเลยอ่ะเจ้าคุณเดียเจ้าก็ไปใส่อ่ะเนี่ย เห็นมันเต็มไปอย่างเจ้าขี้ไล่แท้
<laughs> ออกออกออกเฮียเฮียเฮีย
โอ้
เอาแค่ใส่
เอาไปใส่ตักของยิงเดียเตรียมลงไป
บ่เอาไปใส่เลย
เดี๋ยวใส่ถุงนั่นก่อน โอ้ยบ่ถือปัดเนี่ย
สุดยอดเฮ้ย คักคักคัก <laughs>
มาเลยมาเลยเอาของมาใส่
เขาแล้ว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 
ของมาใส่แล้วอย่าส่งอย่าน้อยรถ
เขาแล้ว เอ้ยหมักเอฟ เบย
เอาของมา ไว้เดียว ของมาใส่ของมาใส่ จานเถอะจังเสีย
พี่น้องเต็มสองติ๊กเต็มถุงปุ๋ยสุดยอดมีแต่ป่า เอา เขา ว้ายเขาตกแตก เลย คักคักเซียนเตะเฮาหมานมื้อนี้เรามาพ้อหมอง
ไปถึงแล้วมันเต้นนอนหมดแล้ว
โอ้ยขึ้นบ่ได้นี่
ว้าย ยกซอยแม่ยาย
ขึ้นบ่ได้นะ
ยายยกซอยเราแม่ยาย
แต่ดูมีประโยชน์ว่ะ
ตัวหยดดอก
เว้ย
เอาไหมเอา
เต็มบ่แนวตัก
เป็นนะ
3 โลก็ไม่ปานนะครับ
ใส่มันเตรียมเลยเขายกเข้าเมีย
ว่าเรื่องเรากันค่ะ
แล้วค่อยที่ โอ้บอกยอดที่ออกมาหามึงที่นี่
มากำลังมา
จังที่มาย้ำได้เอาเข้าเมียเลย
เราจะโยกเข้าเมียก่อน ตอนนั้น
มันมีน้องใจอยู่เนาะ
มีเจ้ายกอยู่นี่สองคนเด้อ ให้อีหนิงให้อีหนิงยก
จับได้ดวงมัน
โอ้ยบางอย่างพูดจากอยู่ตัวอยู่นี่
แม่จะโว้ย
โอ้ยเนาต่างระเบิงเดือดร้อน
เอากระเบื้องเลย
มันเริ่มสิอ่อนแล้วบ่ยาย
มันบ่
เออ
มันบ่เข้าติ โอ้ยจักเข้าจักออกเสียดายเด้
เอา เอาโคเมีย
โอ้ย เดี๋ยวตักไปยาย
โอเคค่ะ
จัก
เอา
ลงไป
นะ เอาเดิน
มึงอีเสาไทยแล้วไป
ฮะ
ไทยแล้วมันยกกูที่เขาเรือ
เออโอเค
เพื่อจริง
ให้หนึ่งยก
โอเค เอาเจ้าโยกอีกบาทนึง
ให้เจ้าเป็นผู้ตัก
เออเอายงอีกบ้านหนึ่งใช่
เออเจ้าโยกอีกบาทนึง
ให้เจ้าเป็นผู้ตัก เขาเอาเขาใต้กูทางนะเขาไม่ได้นะ
ออกตรงนี้ก่อน
เราเขาเอารถใหญ่ออกมาใส่ดอกเงิน
เขาแล้วไอเต
ไม่ลงไป
เอ้ยเขาตกแตกเขาตกแตก อ่ะอามอ่ะอาม
เอาดับไว้ดับไว้
อ่ะ